สวัสดีค่ะ เราชื่อเฟิร์นนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เส้นทางการซิ่วของเรา คือ มืดซิ่วด้วยความครึ่งๆกลางๆ
I've learned that there's an art to changing.
กระแสสังคมหนีไปจากที่นี่สักที ชีวิตนี้แบบ
I'm the potter and the clay.
เรา ทำไปเพื่ออะไร
ให้โอกาสลูก เขาตัดสินใจ
I'm the canvas and the painter.
เองให้
The marble that I sculpt away. Every stroke of brush, every finger's touch is a rosy.
โอเค เริ่มต้นที่ครั้งแรกตอนม หกก่อน จริงๆอะคะแนนกสพทไม่ผ่านเกณฑ์ด้วยซ้ำแล้วแบบรู้สึกว่าตอนนั้นอะคือมืดมืดแปดด้านไม่รู้จะทำยังไงดี สุดท้ายก็มามันจะมีแก็ปเวลาที่แบบว่างๆใช่ปะก็ดูว่าเราสามารถยื่นคณะอะไรได้บ้างอะไรแบบนี้ แล้วก็ไปเห็นคณะเทคนิคการแพทย์ที่แห่งหนึ่ง แล้วก็สรุปก็ยื่นติดนะคะ ก็คือเราไม่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหม แล้วก็ซิ่วซิ่วด้วยความครึ่งๆกลางๆ เป็นความไม่แน่ใจว่าซิ่วเราจะยื่นคณะอะไรดี จริงๆอะช่วงนี้มีลังเลระหว่างเราอยากเป็นหมอจริงๆ หรือแบบอยากเป็นทันตะกันแน่อะไรอย่างนี้ นั่นแหละด้วยความครึ่งกลางแบบนี้คะแนนก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ติดที่เภสัชที่หนึ่ง ก็เข้ามาเพราะกระแสสังคมหรือแบบความมั่นคงที่เขาพูดพูดกันไป แต่แบบความชอบเภสัชอะคือศูนย์ ก็มีเพื่อนมาถามว่าจะซิ่วต่อไหม จริงๆอะว่าจะไม่แล้ว คิดว่าพอแล้วเหนื่อยแล้วอะไรอย่างนี้ แต่คือแบบคณะเภสัชอะมันมีคนซิ่วเยอะมาก มันจึงเป็นแรงบันดาลใจเหรอ เออให้เราแบบว่า ในเมื่อเรามีโอกาสอีกหนึ่งครั้งแล้วอะคือแบบอยู่ปีหนึ่งมันสามารถซิ่วได้ใช่ปะแบบไม่ต้องเสียค่าปรับลาออกของมอเราอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดี แล้วก็คิดว่าเราจะปล่อยโอกาสนี้ไปจริงๆหรอ พอคิดได้แบบนั้นก็เริ่มวางแผนเลยว่า โอเค เราซิ่วเราต้องจริงจังแล้วปีนี้ ต่อไปก็จะเป็น mindset ที่ซิ่วแบบจริงๆจังๆปีที่สองนะคะ ก็เป็นการซิ่วไปเรียนไปแบบเหมือนเดิมเลยแค่จริงจังขึ้น โอเค ในเมื่อเราอยู่สภาพแวดล้อมที่มีแต่คนจะซิ่วแล้วก็เอาจริงสภาพแวดล้อมมอที่เราอยู่มันก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่าอยากจะหนีไปจากที่นี่สักที ก็เลยแบบเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจทำให้เราตั้งใจ เออแล้วก็ตัดสินใจจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด เรายังพอมีแรงมีเวลาเหลืออยู่ เราใช้ชีวิตแบบ now or never นะคะ แบบว่าถ้าไม่ทำตอนนี้เราก็จะมีโอกาสอีกทีเมื่อไหร่ เราไม่มีทางรู้เลย เราก็เลยตัดสินใจใช้โอกาสที่มีในปัจจุบันใช้ให้เต็มที่ โอเค จบ นี่คือ mindset เฮ้ย มันสั้นไปปะเนี่ย จะจบแล้วเนี่ย ต่อไปเป็นเรื่องที่เสริมมาตอนทำปีที่สองก็คือการดูแลร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เรามองข้ามไปในปีแรกนะ เราไม่ไม่เห็นความสำคัญเลย เราคิดว่าแค่เตรียมสอบก็แค่อ่านหนังสือไป จำทุกอย่างให้ได้ดี ซึ่งมันไม่ใช่เลย การเตรียมสอบมันไม่ได้เตรียมแค่ความรู้อย่างเดียว แต่ว่ามันต้องเตรียมร่างกายแล้วก็จิตใจให้พร้อมด้วย ก็คือสิ่งที่เราทำก็คือออกกำลังกายแล้วก็นั่งสมาธิก่อนนอนอะไรอย่างนี้ จริงๆอ่ะเราเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายมาก คือแบบไม่เล่นกีฬาอะไรเลย แล้วก็ไม่ไม่ค่อยอยากจะขยับร่างกายเท่าไหร่ แต่เราคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำอะไรสักอย่าง เราก็เริ่มออกกำลังกาย คือถ้าไม่ออกกำลังกายมันจะทำให้เรา burnout ได้ง่าย รู้สึกว่าชีวิตนี้แบบเราทำไปเพื่ออะไร คือแบบเราทำอะไรอยู่อะไรแบบเนี้ย คือมันจะแบบฟุ้งซ่านได้ง่าย ถ้าเกิดไม่ออกกำลังกาย แล้วก็อีกอย่างการปวดหลังอ่ะ คือเรานั่งอ่านหนังสือนานๆมันจะทำให้เราปวดหลังใช่ปะ แล้วการออกกำลังกายอ่ะมันช่วยได้มากๆเลย ทุกคน คือแบบเราคิดว่าจะไปนวดดีไหม แต่พอออกกำลังกายแล้วมันก็ก็หายอ่ะ อืม ก็คิดว่าก็ดีนะการออกกำลังกาย ก็มีคลิปแนะนำออกกำลังกายให้ด้วย ใช่ แล้วก็มีอุปกรณ์ออกกำลังกายให้ด้วยนะคะ ที่แนะนำเลยน่าจะซื้อเป็นเสื่อโยคะก่อนนะ พื้นฐานเลย สิ่งที่ต้องมีอ่ะจริงๆนะ นอกนั้นก็ optional แล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็มีคลิปแนะนำนะ พิมพ์ไปว่าเอ่อ meditation สิบห้า minute guided อะไรแบบนี้ก็ก็พิมพ์ไป เลือกตามที่ชอบ ภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วแต่ ตอนแรกๆมันอาจจะทรมานนิดนึง ก็อาจจะเริ่มจาก ห้า นาที สิบ นาทีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็ทำให้เรานิ่งขึ้น คือเราเป็นคนโลกอ่ะ อืม รู้สึกว่าการนั่งสมาธิก็ช่วยได้มากขึ้น แต่ก็ยังโลกอยู่ แต่มันก็ดีกว่าไม่นั่งนะทุกคน เอ่อ part ของการเตรียมสอบช่วงที่ตัดสินใจที่จะซิ่วจริงๆแล้วใช่ไหม แล้วก็เขียนข้อผิดพลาดในปีก่อนๆ แล้วก็วิธีแก้ แล้วก็คอร์สหรือแบบหนังสือที่จะทำแบบจริงจังแบบละเอียดมากๆ เราจะเขียนหนังสือทุกเล่มที่เราจะทำ แล้วก็คอร์สที่เราจะลง อันนี้คือสิ่งแรกที่ทำเลย ก็จะมีตัวอย่าง <laughs> แล้วก็วางแผนรายเดือนคร่าวๆที่จะทำได้จริง เราใช้เวลาประมาณ แปดเก้า เดือนในการเรียนทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะ
จะเห็นได้ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นแผนการสอบที่มอแล้วก็การสอบซิ่วของเรานะคะ หลักๆเนี่ยก็จะดูวันสอบของที่มอก่อนว่าชนกับ A level ไหม สำหรับมอเราเนี่ยก็ค่อนข้างชนนะ เราก็ต้องวางแผนให้รัดกุม แล้วก็ต้องทำให้ได้ด้วย ถ้าใครอยากให้แชร์การแบ่งเวลาตอนซิ่วไปเรียนไปแบบละเอียดเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ
แล้วก็พอวางแผนรายเดือนเสร็จแล้วใช่ไหม เราจะมีสมุดเล่มหนึ่งที่จะเขียนว่าแต่ละวันจะทำอะไร คือมันอยู่ที่หอ เดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็เลยจะอินเสิร์ตให้ดู คือแบบโอ้แบบเขียนเต็มเล่มไปเลยอะ ส่วนแต่ละวิชาเราทำอะไรบ้างเดี๋ยวจะไปพูดที่หอนะคะ เพราะว่ากำลังจะไปหอแล้ว จะย้ายออกแล้วนะคะ เย่ โอเค เราพูดค้างไว้ที่วิธีการเตรียมสอบนะคะ ก็คือ พอวางแผน รายเดือน แล้วก็จดข้อผิดพลาดเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็จะมาวางแผนละเอียดรายวันนะคะ เราใช้เป็นสมุดเล่มนี้นะคะ นี่คือแบบ เขียนทุกวันว่าจะทำอะไรบ้าง แล้วก็สัญลักษณ์ว่าแบบวันนี้ทำได้ไหม ก็จะติ๊กถูกไป ส่วนใหญ่ก็จะวางตั้งแต่แรกให้ตัวเองทำได้ มันจะได้ไม่ท้อนะคะ อันนี้ก็เป็นแผนจริงๆ รายเดือนหยาบๆที่เราทำได้จริง เออ ก็นั่นแหละ อันนี้รายเดือน แล้วก็เป็นรายวัน แบบนี้ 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 ชิงชิงชิง ต่อไปก็จะเจาะแต่ละวิชานะคะ เป็นวิชาแรกวิชาคณิตศาสตร์ ก็คือเราทำจากเว็บของ Last Center นะคะ ก็จะขึ้นไว้ว่าทำยังไงบ้าง ก็เราจะแยกแต่ละเรื่องเริ่มจากอย่างเช่นเรื่องเซตอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำตั้งแต่เก้าสามัญ แล้วก็แพทหนึ่ง ข้อไหนทำไม่ได้ก็ดูเฉลย มันมีเฉลยละเอียดอยู่ด้านหลังไฟล์ค่ะ หรือว่าถ้างงจริงๆเราก็จะดูใน YouTube ก็จะมีหลายๆคนมาสอนแน่นอน เลือก คนที่เราเข้าใจ ต่อไปก็จะเป็นหนังสือวิชาคณิตที่เราใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือเล่มแรกแล้วก็ทำมาเรื่อยๆ ตอนช่วงเก็บเนื้อหานะคะ เราไม่ได้ลงคอร์สเก็บเนื้อหานะคะ เราทำโจทย์อย่างเดียวตอนเก็บเนื้อหา รู้สึกว่าเป็นวิธีที่ work ที่สุดสำหรับในการเรียนคณิตนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้อะวิชาคณิตอะ เราคิดว่าการรู้หลายๆมุมมองจะช่วยให้เราทำได้เร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็ syntax คืออันเนี้ยเล่มเนี้ยตอนเก็บเนื้อหา อันนี้จะเป็นทำช่วงช่วงใกล้ๆสอบแหละ ช่วงปลายปีอะใช่ เพราะว่า มันจะมีข้อสอบที่เป็นชุดๆนะคะ ก็ยากมากทุกคน แม้จะเป็นเล่มเริ่มต้นที่เขาบอกว่าควรอ่าน แต่ก็ยากมาก แล้วก็ A level อันนี้ก็ดีนะ มีจำนวนข้อเท่าของจริง แล้วก็ความยาก ไม่น่าจะเท่ากับ syntax แล้วก็วัคซีน อันนี้รู้สึกว่า เหมือนของจริงที่สุด แล้วก็ข้อสอบเก่าแน่นอนต้องทำอยู่แล้ว ทำเราทำซ้ำๆเลยอะ เราทำแบบเลือกบทเก็บนะ เราเลือกที่ถนัดแล้วก็ แน่ใจว่าเราจะทำคะแนนบทนั้นได้แน่ๆ ต่อไปภาษาอังกฤษ เราเน้นที่ reading นะ เล่มนี้จะเป็นเล่มที่ทำมาตลอด ก่อนนอนอะวันละหนึ่ง สอง สาม แล้วแต่ passage นะคะ ถ้ายาวก็ทำแค่หนึ่งถึงสองอะไรอย่างงี้ ถ้าสั้นก็ ทำเยอะหน่อย คือเราคิดว่าการฝึกอ่านเร็วไปใช้ใน A level จะช่วยได้มาก เล่มนี้ก็ดีนะคะ แต่ อาจจะยากไปนิดนึง แต่ก็ดี ก็จะมีเล่มของด็อกเตอร์สุภวัฒน์เล่มดังๆ อันนี้ แต่ก็นั่งทำไปนะคะ ก็ได้รู้คำศัพท์ใหม่ๆเยอะดี มีอีกสองเล่ม จะเป็น error นะคะที่เราเอามาเช็ค grammar ของตัวเอง รู้สึกว่า พอไม่ได้จับ grammar นานๆอะแล้วมันลืมไปหมดเลย แบบตอนมต้นอะคือแบบแม่นมาก grammar แต่พอไม่ได้ใช้อะแล้วมันจำไม่ได้เลย ก็เลยต้องมารื้อกับ error ยากมาก ก็ฝึก grammar ได้ดีนะสำหรับ error สองเล่มนี้ อ๋อ แล้วก็ช่วงใกล้สอบใช่ไหมเออก็จะมีเว็บอ่านข่าวที่แนะนำก็คืออันนี้นะคะ ส่วนมากจะอ่านเป็นข่าวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ แต่จริงๆเขาบอกว่าควรอ่าน economic แต่ว่าเราแบบสอบมันยากมาก แต่ถ้าใครอยาก challenge ตัวเองก็ลองไปอ่านดูได้ แค่เราฝึกจับใจความจากมันก็พอ ดู YouTube ช่องที่ชอบนะคะอ่ะอย่างเราเนี่ยดูช่องนี้ จะเป็นช่องเกี่ยวกับแนวเอ่อ mindset อะไรแบบนี้พัฒนาตัวเอง รู้สึกว่ามันฟังง่ายแล้วก็พูดช้า รู้สึกว่าโอเค ก็ช่วงใกล้สอบทำ mock ยากๆไว้เลย เพราะว่าต้องฝึกบริหารเวลามากๆ รู้สึกว่าข้อสอบอังกฤษมันไม่ได้วัดกันที่แบบยากเกินแล้วใครจะทำได้ไม่ได้ มันอยู่ที่การบริหารเวลามากกว่านะ แล้วก็ทำ mock แล้วก็ทำข้อสอบเก่าเยอะๆ ต่อไปจะเป็นฟิสิกส์ เราทำฟิสิกส์ขนมหวาน นี่รู้สึกสนุกมาก เพราะว่ามันไล่ตั้งแต่ง่ายไปยาก แล้วแบบคำอธิบายอ่ะก็เป็นภาษาพูดอ่ะ ใช่มันก็สนุกดี อ๋อ การทำโจทย์ไล่จากง่ายไปยากเนี้ยเรารู้สึกว่ามันทำให้เรามีพื้นฐานที่ดี เวลาเจอโจทย์ยากๆเนี้ยเราก็สามารถนึกอันที่เราทำง่ายๆมาก่อน แล้วมันจะค่อยๆไล่ step ไปได้เองภายในหัว ใช่ แล้วก็มีช่องมาแนะนำก็คือ I know Physics a little นี่เลยคือดีมาก คือเราแบบค่อนข้างเป็น visual learner อะไรอย่างนี้ แบบชอบที่จะเห็นภาพแล้วมันจะเรียนรู้ได้ดีใช่ปะเอ่อพอได้เห็นเขาอธิบาย เขาใช้แอนิเมชันอธิบายคือรู้สึกว่ามันน่าจะทำยากมากเลยอะแล้วมันก็เข้าใจขึ้นช่วงใกล้สอบทำข้อสอบเก่าเป็น mock ของเล่มนี้ อันนี้น่าจะเป็นเล่มเก่าแล้วเราซื้อเราซื้อไว้ตั้งนานแล้ว เป็นโจทย์ที่แบบเหมือนจะง่าย แต่ใช้สามเรื่องภายในข้อเดียวข้อเขียนหนึ่งอะคือต้องรู้ทั้งสามเรื่องถึงจะทำได้ อันนี้ยากกว่าปีเราอีกนะ ยากกว่าปีหกแปดอีกอะแล้วก็ข้อสอบเก่า แล้วก็เรามีทำสรุปสูตรไว้ด้วย จะให้ดู อันนี้ก็จะเป็นสมุดสรุปสูตร ที่เราทำสรุปทุกบทนะคะ เลย ใช่ คือแม้เราจะไม่รู้ว่าข้อนั้นทำยังไง แต่เรารู้ว่ามันเรื่องอะไร แล้วใช้สูตรอะไร แล้วก็แทนค่าแล้วก็ตอบได้ เราได้ข้อเขียนมาฟรีข้อหนึ่งเพราะว่าจำสูตรได้ อืม ดีมาก แล้วรู้สึกว่าฟิสิกส์อะถ้าเราทำเยอะๆอะเราสามารถเดาเดา choice ได้เลย ใช่แล้วก็เดาถูกไปหลายข้อนะ เออรู้สึกดี ต่อไปชีวะเราอ่านสสวททุกเล่มแล้วก็ทำสรุป อันนี้ก็จะเป็นสรุปชีวะจากสสวท ที่เราจดให้ตัวเองจำได้ เพราะว่าชีวะมันต้องหมั่นทบทวนบ่อยๆ เพื่อที่จะให้จำทุกอย่างในสมอง แล้วก็ maintain ความรู้นั้นจำเอาไปสอบ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นสรุปจากคอร์สพี่บอลนะคะ เป็น bio final ที่เราทำข้อสอบแล้วผิด แล้วก็จะจดอันที่ผิดหรือว่าอยากทบทวนเอาไว้แบบนี้ ดีมาก คือเปิดจนวินาทีสุดท้ายก่อนเข้าห้องสอบ ถามว่ามันช่วยได้ไหม มันช่วยให้สบายใจมากกว่า รู้สึกว่าเราเราจำมาแล้วอะจะให้ไปจำหน้าห้องสอบก็ไม่ได้ เราแค่เปิดผ่านๆหน้าห้องสอบให้เราแบบรู้ว่าเรามีอะไรบ้างอยู่ในหัวแค่นั้นแหละ อ๋อ แล้วก็มีทริคว่าเวลาไม่เข้าใจเรื่องอะไรอะถาม ChatGPT ช่วยได้มาก แล้วก็พิมพ์พร้อมว่าอธิบายให้เด็กห้าขวบเข้าใจ คือมันจะเปรียบชีวะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจง่ายมากขึ้น เออ ก็เป็นเทคนิคที่ดี เราคิดว่ามันทำให้เราเข้าใจเนื้อหามากขึ้น เออ ต่อไปเคมี เคมีอ่ะเราใช้แค่อ่านหนังสือสรุป แล้วก็เลือกเก็บบางบท ไปดูว่าในทวิตเขาจะมีแนะนำว่าคะแนนเท่านี้เก็บบทอะไรได้บ้าง แล้วก็ดูตามนั้น แล้วก็เลือกเก็บเลย เพราะว่าเราไม่ได้จะเอาเยอะอยู่แล้วสำหรับเคมีนะคะ แล้วก็ฝึกข้อสอบปกติ ใช่ สิ่งสำคัญเลือกเก็บบทที่เราถนัด แล้วก็ภาษาไทยเราดู YouTube ช่องครูออฟนะคะ ดูเรื่องที่ไม่เข้าใจ จริงๆก็ดูทุกเรื่องเพื่อทวนทุกอย่าง แต่แบบภาษาไทยปีนี้มันค่อนข้างกำกวมใช่ไหม ก็ดูไปคร่าวๆก็อาจจะไม่ได้ต้อง <laughs> ทำข้อสอบ แล้วก็เห็นข้อผิดพลาดตัวเองแล้วก็มาแก้ไข แต่เราไม่ได้ใช้เวลามากขนาดนั้น ก็ได้คะแนนแค่นั้นก็พอใจแล้ว ต่อไปสังคม เราอ่านเล่มพกโพยนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มในตำนานสุดๆ คือเราดูสรุปจากช่องนี้อ่ะ คือจากพี่คนนี้นะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครรีวิวหรือพูดถึงเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าเขาสรุปทุกอย่างดีมาก ครบห้าสาระเลยนะ ช่วงใกล้สอบอ่ะ น่าจะเป็นอะไรที่ต้องการ ก็หลักๆการเตรียมสอบแต่ละวิชาก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ก็หมั่นเช็คตัวเองว่าเรายังขาดอะไรอยู่ เน้นทวน สิ่งเหล่านั้นเป็นประจำให้เราไม่ลืมนะคะ เราสามารถเปลี่ยนแผนได้ตลอด อย่าไปยึดติดว่าเราต้องทำแบบนี้แบบนี้ ถ้าเกิดว่าสมองเราต้องการอะไรเราก็แค่เพิ่มสิ่งนั้นไปนะคะ จะฝากถึงคนที่คิดจะซิ่วเหมือนกันนะคะ ก็คืออยากบอกว่าเป็นคนที่เก่งแล้วก็กล้าและเคารพความฝันตัวเองมากๆเลยนะคะ เอออยากให้ใครหรืออะไรมาทำให้เราเดาตัวเองแบบสงสัยในตัวเองว่าเราเก่งไม่พอหรือเปล่าจริงๆคุณเก่งมากๆแล้ว ใช่ อย่าไปสนใจคำ toxic จากคนอื่นนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือ stick to the plan ที่วางไว้ตั้งแต่แรก เออ แล้วก็ความสม่ำเสมอ is key สุดๆ ไม่ว่าจะทำเยอะทำน้อยแค่ไหนขอให้ทำทุกวันนะคะ เราเชื่อว่าไม่มีอะไรเกินความสามารถคนอย่างเราเราแน่นอน
เราจะมีบทสัมภาษณ์พิเศษให้แม่นะคะ
โอ้ย ถามก่อนไหมว่าพร้อมไหม
โอเค ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะคะ จะเริ่มคำถามแรกที่ว่า ตอนที่หนูบอกว่าจะซิ่วอะแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกไม่มั่นใจเท่าไหร่ค่ะ กลัว กลัวเสียเวลา
แม่รู้สึกไม่ดีใช่ไหมว่าคำว่าซิ่วอะคืออะไร แล้วแม่รู้จักแค่ไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ รู้สึก รู้สึกว่า รึ เราไม่รู้ความหมายไงว่าซิ่วแปลว่าอะไร เรากลัว เรากลัวเสียเวลาทิ้งไป อย่างเงี้ย
แล้วพอแม่เข้าใจแล้วว่าซิ่วคืออะไรแล้วแม่คิดยังไง แล้วแม่คิดยังไงกับการที่จบช้าอะไร
จุดยังไงก็แล้วแต่ลูกไง การติด ตัดสินใจก็ให้ลูกตัดสินใจอยู่แล้ว หน้าที่ของพ่อแม่ก็แค่คอยซัปพอร์ต ลูก ๆ แค่นั้นแหละ ขอให้จบ จบช้าก็ขอให้จบก็แล้วกัน
พอหนูเข้าคณะที่ตั้งใจแล้วอ่ะแม่รู้สึกยังไง รู้สึกว่าการซิ่วอ่ะมันคุ้มไหมแล้วมุมมองการซิ่วแม่อะเปลี่ยนไปไหม
คุ้มค่ากับการเสียเวลานะ สำหรับคณะที่หนูเลือกไง อนาคตข้างหน้าก็ทำให้ดีที่สุดนะ
ต่อไป ถ้ามีคนที่เป็นผู้ปกครองดูอยู่แม่จะบอกอะไรถ้าเกิดลูกเขาอยากซิ่วอะไรอย่างนี้
ให้โอกาส ลูกเขาตัดสินใจเอง ให้เขาเลือกเอง เพราะว่ามันคืออนาคตของเขา เราให้เขาเลือกเอง เรามีแต่หน้าที่สนับสนุนสิ่งที่เขาเลือก เขาก็จะทำให้ดีที่สุด
สรุปก็คือตอนแรกแม่ก็ไม่เข้าใจว่าซิ่วคืออะไรแต่ แล้วก็พยายามอธิบายไปตามความจริงว่าเราจะทำอะไรบ้างถ้าซิ่วอะไรอย่างนี้แบบเออก็ให้แม่มั่นใจว่ายังไงก็มีที่เรียนยังไงก็เรียนจบอะไรอย่างนี้คือแม่เราเนี่ยคืออยากให้มีที่เรียนไว้ก่อนเราก็เลยเลือกที่จะซิ่วไปเรียนไปทั้งสองปีเลยนะคะคือก็เคยขออยู่บ้านแต่ก็นั่นแหละแม่ก็ไม่ให้อยู่
ก็กลัวลูกเหงา กลัวลูกเหงาเราก็เราไปเรียนไปด้วยยังดีกว่าอยู่เฉยๆอยู่บ้านเฉยๆไงเรียนไปด้วยหาประสบการณ์ไปด้วย
ซึ่ง ซึ่งเราก็คิดว่าเราคิดถูกเพราะว่าขนาดไปเรียนอะยังรู้สึกแบบ depressed สุดๆก็คิดว่าการไปเรียนการไปเข้าสังคมอะก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีนะแล้วก็ได้ไปเจอคนที่มันเหมือนกันกับเราแบบไปเจอคนที่ซิ่วเหมือนกันกับเราก็รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจขึ้นมาเพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่าพ่อแม่จ่ายไหวอะไรเงี้ยเรียนไปซิ่วไปก็ดีเหมือนกัน
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วย เราจะทำเอ่อคลิปเกี่ยวกับตามติดชีวิตนสทันตแพทย์ท่านหนึ่ง เราคิดอยู่ว่ามันจะเป็นคลิปที่ดีไหม คลิปนี้มันจะมีประโยชน์หรือเปล่า ก็ขอให้มีประโยชน์สักเล็กสักน้อยแล้วกัน บ๊ายบาย